อะไรเฉยๆก่อนยืนเล็งไว้อย่างเดียวทราบ ไม่ผิดนะครับยืนเล็งไว้เฉยๆเนี่ยไม่ผิด
ไม่นั่งบนส้นเท้าครับ
เก็บปืนเราก็เก็บแต่ถ้าเราเก็บก่อนนะครับไม่ผิด แต่โดนขาทะลุนะครับเลือกเอา นะครับเลือกเอาว่า
เก็บปืนเข้าซอง ในท่านั่งนะครับลุกขึ้นยืนแล้วบอกว่าเคลียร์
ครับ ปุ้ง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  ปั้ม
ครับดีมากครับ
เลือกเอานะครับเลือกเอา
ทุกช่องยิงกระสุน4 นัดบรรจุ
นะ
ผู้ยิงปฏิบัติ
นะ
ผู้ยิง
ครับเดี๋ยวมีรางวัลครับยิงเสร็จ
ชักปืนขึ้นมาแล้วเล็งครับชักปืนขึ้นมา
บรรจุเสร็จนะครับจับปืนจัดท่าทางในท่า low ready จับปืนจัดท่าทางในท่า low ready basic การจับปืนคลิปปืนนะครับอย่าลืม เมื่อวานนะครับได้เลือดไปหลายท่านนะครับ ยิงตามคำสั่ง up ครั้งละ1 นัดนะครับครั้งละ1 นัดทุกช่องยิงพร้อม เป้าหมายด้านหน้า ready up
ท่าเดิมสั่งอีกครั้งในท่าเดิมผู้ยิงปืนเซ็ต
เป้าหมายด้านหน้า ready up
มองผมนะครับมองผม
เป้าหมายด้านหน้า ready up เป้าหมายด้านหน้า ready up ยิงจบเคลียร์ปืนยิงจบเคลียร์ปืนเก็บปืนเข้าซอง รูปแบบต่อไปครับ condition one ชักปืนจากซองมาทำการยิง1 นัดนะครับ ยิงจบ1 นัดแล้วเก็บปืนเข้าซอง ทุกช่องยิงกระสุน4 นัดบรรจุ เสร็จเก็บปืนเข้าซองในระหว่างเก็บปืนเข้าซองนะครับนิ้วไม่เข้ากรงไก แนวลำกล้องอยู่ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ บรรจุเสร็จเก็บปืนเข้าซอง จัดท่าทางนะครับจัดท่าทาง FI stand อย่าลืมนะครับมือซ้ายอยู่ระดับหน้าอกขึ้นมารอรับปืนเพื่อจะทำการยิงนะครับไม่ยื่นไปด้านหน้านะครับ Condition one เป้าหมายด้านหน้า Ready up
อย่ารีบรอฟังคำสั่งนะครับรอฟังคำสั่งอย่ารีบทำนะครับอันตราย
<laughs> ยิงจบหนึ่งนัดเก็บปืนเข้าซอง ธนานันท์ ท่าทางไม่ถูกต้องครับน้องท่าทางไม่ถูกต้องจัดท่าทางใหม่
เมื่อเราเคลียร์ปืนนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้หนึ่ง ปืน
Condition one เป้าหมายด้านหน้า Ready up
การเคลียร์ปืนนะครับ หากเคลียร์ปืน แบบนี้คือผิดนะครับ แบบนี้ก็คือผิดนะครับ แบบนี้มีโอกาสลั่นได้ตลอด
Condition one เป้าหมายด้านหน้า Ready up
เพราะฉะนั้นการเคลียร์ปืนคือต้องหยุด ต่อนะครับต่อ ท่าที่สองผู้ยิงตามสบายครับ
เป้าหมายด้านหน้า Ready up
ครับขึ้นมาสไลด์แล้วยิง
ยิงจบเคลียร์ปืนยิงจบเคลียร์ปืนเก็บปืนเข้าซอง รูปแบบต่อไปครับ Condition 2 ชักปืนจากซองดึงสไลด์แล้วทำการยิงนะครับ Condition 2ทุกช่องยิงพร้อม เป้าหมายด้านหน้า Ready up
ปืนขึ้นมาดึงสไลด์ก่อน ท่านก็แค่ ยิงต่อนะครับยิงต่อแค่นั้นนะครับ
ยิงจบเคลียร์ปืนเก็บปืนเข้าซอง
แขนซ้าย ขวาเรีย รอสั่งเคลียร์ปืน
Condition 2เป้าหมายด้านหน้า Ready up
ปืนไม่เซ็ตไก ปืนไม่เซ็ตไกแมกกาซีนเสียบ
ยิงจบเคลียร์ปืนเก็บปืนเข้าซอง
ไอแซนรอ ดีครับดีมั่นใจนะครับดูที่ผมทำและทำตาม
Condition 2เป้าหมายด้านหน้า Ready up ยิงจบเคลียร์ปืนเก็บปืนเข้าซอง อีกหนึ่งครั้งครับอีกหนึ่งครั้ง Condition 2เป้าหมายด้านหน้า Ready up
ไปรอเพื่อนอยู่มันก็ไม่ได้ทำหรอกครับยิงเสร็จก็เปลี่ยน ก่อนฝารอก่อนให้สั่งก่อนครับผู้ยิงเคลียร์ปืน
ยิงจบเคลียร์ปืนยิงจบเคลียร์ปืนเซ็ตไกปืนเก็บปืนเข้าซอง ยิงจบเคลียร์ปืนเซ็ตไกปืนเก็บปืนเข้าซองและตามระเบียบพักครับ ช่องไหนมีปัญหาครับ แก้ไขยิงต่อครับครู
ท่าเดิมจะทำการได้ไฟสอง ครั้งนะครับในหนึ่งท่านะครับในหนึ่งท่าหากท่าไหนเห็นว่ายังไม่ได้ก็จะทำให้3ครั้งนะครับ อีกครั้งนะครับ ปืนผู้ยิงปฏิบัติตามคำสั่งดังนี้ ปืนไม่เซ็ตไกล
เซตไกปืนนะครับแล้วเก็บปืนเข้าซองรูปแบบต่อไปครับแก้ไขปัญหาเหตุติดขัดกระสุนด้าน ชักปืนจากซอง ลั่นไกหนึ่งครั้งตบซองกระสุนดึงสไลด์และทำการยิงนะครับ
พอทุกคนฟัง
ทุบซองยิงจัดท่าทางครับ FI stand
เหมือนกันนะครับทำตามความเข้าใจของเรา
แก้ไขปัญหาเหตุติดขัดกระสุนด้านเป้าหมายด้านหน้าเลยดี
นะครับว่าเพื่อนทำ
อัพ
นะครับ ต้องสร้างความเข้าใจกับตัวเองเท่านั้นแต่ทุกสิ่งอย่างไม่ เพื่อรู้นะครับ ความชำนาญไปหาเอาเองนะครับไปหาเอาเองผู้ยิงทราบ
ยิงจบเคลียร์ปืนเซตไกปืนเก็บปืนเข้าซอง
แต่พี่น้องตำรวจเราด้วยกันนะครับผมผ่านการฝึกมาแล้ว
ช่องไหนมีปัญหาครับ
ก็เลยมานำมา
ไม่มีนะครับอย่าลืมนะครับการดึงสไลด์นะครับให้มันขาดขาดนะครับไม่ต้อง follow through ตาม นะครับปืนจะไม่ขัดกรอนดึงให้ขาดนะครับ
สไลด์แล้วยิงชักขึ้นมาสไลด์แล้วยิง position 2ผู้ยิง
แก้ไขปัญหาเหตุติดขัดกระสุนด้านเป้าหมายด้านหน้าเลยดีอัพ
ผมบอกแล้วว่ามีคนลั่นไก2นิ้วนะครับเจอตัวแล้วตัวการ
ยิงจบเคลียร์ปืนเซตไกปืนเก็บปืนเข้าซอง
การยิงปืนนะครับธรรมดาค่อยๆปรับเปลี่ยนไปผู้ยิงเคลียร์ปืน
แก้ไขปัญหาเหตุติดขัดกระสุนด้านเป้าหมายด้านหน้าเลยดี อัพ
เร็วช่องยิง2นิ้วนะครับต้องแนบเนียนนะครับต้องยิง
ยิงจบเคลียร์ปืนเซตไกปืนเก็บปืนเข้าซอง
นะครับผู้ยิงตามสบายพักต่อไปท่าที่
อีกหนึ่งครั้งครับอีกหนึ่งครั้ง
3 ท่าที่3มีชื่อว่าแก้ไขเหตุติดขัดกระสุนด้าน
แก้ไขปัญหาเหตุติดขัดกระสุนด้าน
กระสุนด้านหรือซองกระสุนเสียบในตัวปืนไม่สุดผมจะสั่งธุรการเกี่ยวกับอาวุธปืนว่า จะสั่งธุรการเกี่ยวกับอาวุธปืนว่าผู้ยิงปืนเซ็ตไก ปืนเซ็ตไกแมกกาซีนเสียบในตัวปืนไม่สุด แมกกาซีนเสียบในตัวปืน
ทุกช่องยิงครับมือไขว้หลัง
ท่านี้ในการแก้ไขมี4จังหวะ แชะ
เคลียร์ไหมครับคุณเอ็ม ครับ
ท่องไว้ในใจนะครับ
ทุกช่องยิงครับจัดท่าทาง FI stand
ทำให้ดูนะครับช้าๆก่อนนะครับปิดจังหวะ เมื่อสั่ง ready
แก้ไขปัญหาเหตุติดขัดกระสุนด้านเป้าหมายด้านหน้าเลยดี อัพ
จังหวะที่2จังหวะที่3กระชาก
ยิงจบเคลียร์ปืนยิงจบเคลียร์ปืนเก็บปืนเข้าซองแมกกาซีนสำรองเตรียมให้พร้อมครับ รูปแบบต่อไปยิงแบบเปลี่ยนซองกระสุนหรือ combat reload นะครับชักปืนจากซองดึงสไลด์ทำการยิงหนึ่งนัด ปลดซองเก่าทิ้งนะครับซองใหม่บรรจุปล่อยสไลด์แล้วทำการยิง ยิงแบบเปลี่ยนซองกระสุนทุกช่องยิงพร้อม เป้าหมายด้านหน้าเลยดิ อัพ ยิงจบเคลียร์ปืนยิงจบเคลียร์ปืนเก็บปืนเข้าซองมือไขว้หลังครับ
ลืมนะครับ4 จังหวะแชะ ชากยิงท่านี้จะได้ให้3 ครั้งครั้งแรกเอาความรู้นะครับความรู้
ทุกช่องยิงจัดท่าทาง FI stand
นะครับเข้าใจชำนาญทำช้าๆรอบแรก
จัดท่าทาง FI stand
เด้อัพ
จัดท่าทางครับ ช่องยิงที่7จัดท่าทางครับ ยิงแบบเปลี่ยนซองกระสุนเป้าหมายด้านหน้า Ready up ยิงจบเคลียร์ปืนยิงจบเคลียร์ปืนเก็บปืนเข้าซอง
ปืนเซ็ตไกล แมกกาซีนเสียบในตัวปืนไม่สุด ปืนใส่ซอง
ทุกช่องยิงเคลียร์ ทุกช่องยิงครับแถวตรง ตรวจอาวุธ
ไปจะเป็นความเข้าใจ
ในระหว่างตรวจอาวุธนะครับเช็คอุปกรณ์ส่วนควบครับ สลักยึดโครงปืนนะครับเช็คด้วย
ความเข้าใจทำเองความชำนาญ ยิงซ้อม เอ อัพ ยิงเคลียร์ปืน
ชุดยิงที่5ครับแถวตรง ซ้ายหัน วิ่งหน้าวิ่ง ชุดยิงที่6ติดเป้าครับ ครูพัก5 นาทีครับ